สวัสดีค่ะนักเรียนใน EP ที่ 4 นี้เราจะมาเรียนเรื่องรากที่ n ของจำนวนจริงกันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนครูจะให้เวลานักเรียนได้เตรียมสมุดกับปากกาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ได้ดีนั้น นักเรียนจะต้องเขียนและคิดตามไปด้วยค่ะ จึงจะเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้เตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันค่ะ จากบทนิยามใน EP ที่ 3 นะคะ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงค่ะ y เป็นรากที่ 2 ของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลัง2เท่ากับ x ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนพิจารณาบทนิยามต่อไปนี้นะคะ โดยเทียบเคียงกับบทนิยามใน EP ที่ 3 ค่ะ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงนะคะ และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 ค่ะ y เป็นรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อนะคะ y ยกกำลัง n เท่ากับ x ค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงค่ะ และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 นะคะ y เป็นรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลัง n เท่ากับ x ค่ะ แต่ถ้า n นะคะเป็นจำนวนคี่แล้วนะคะ รากที่ n ของ x นะคะ ที่เป็นจำนวนจริงนะคะ จะมีรากเดียวค่ะ หรือ 1 คำตอบนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้า n เป็นจำนวนคู่นะคะ แล้วเมื่อ x มากกว่า 0 นะคะ รากที่ n ของ x ที่เป็นจำนวนจริงจะมี 2 รากค่ะ กล่าวคือมีทั้งคำตอบที่เป็นจำนวนจริงบวก และคำตอบที่เป็นจำนวนจริงลบนะคะ ทวนอีกครั้งค่ะ ถ้า n เป็นจำนวนคี่นะคะ จะมีรากเดียวค่ะ แต่ถ้า n เป็นจำนวนคู่นะคะ จะมี 2 รากหรือ 2 คำตอบนะคะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราจะมาศึกษาตัวอย่างที่ 1 กันค่ะ 2 เป็นรากที่ 4 ของ 16 เพราะว่า 2 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 16 ค่ะ เช่นกันค่ะ ลบ 2 เป็นรากที่ 4 ของ 16 เพราะว่าลบ 2 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 16 ค่ะ ต่อไปนะคะ ลบ 7 เป็นรากที่ 3 ของลบ 343 เพราะว่าลบ 7 ยกกำลัง 3 เท่ากับลบ 343 ค่ะ แต่นะคะ 7 ไม่เป็นรากที่ 3 ของลบ 343 นะคะ เพราะว่า 7 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 343 ค่ะ แต่ไม่เท่ากับลบ 343 นะคะ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราจะมาศึกษาตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ข้อ 1 นะคะ จงหารากที่ 4 ของ 16 ค่ะ เนื่องจาก 2 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 16 นะคะ และลบ 2 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 16 ค่ะ ดังนั้นรากที่ 4 ของ 16 คือ 2 และลบ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ จงหารากที่ 3 ของลบ 343 ค่ะ เนื่องจากลบ 7 ยกกำลัง 3 นะคะ เท่ากับลบ 343 ค่ะ ดังนั้นรากที่ 3 ของลบ 343 นะคะ จะมีเพียงคำตอบเดียวค่ะ คือลบ 7 ค่ะ จากตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้า n เป็นจำนวนคี่แล้วนะคะ รากที่ n ของ x ที่เป็นจำนวนจริงนะคะ จะมีรากเดียวนะคะ หรือคำตอบเดียวค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้า n เป็นจำนวนคู่แล้วนะคะ ดังเช่นตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ n เท่ากับ 4 นะคะ ถ้า n เป็นจำนวนคู่แล้วเมื่อ x น้อยกว่า 0 รากที่ n ของ x นะคะ ที่เป็นจำนวนจริงจะมี 2 รากค่ะ ดังตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ จะมีอยู่ 2 คำตอบค่ะ คือ 2 และลบ 2 ค่ะ จากการศึกษาข้างต้นนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนได้ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตนเองค่ะ โดยการทำแบบฝึกหัดจากปัญหาต่อไปนี้นะคะ และเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งคำตอบไปยังฟอร์มที่อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ และอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดจากการแก้ปัญหานี้ที่นักเรียนเขียนลงในสมุดไปยัง Classroom ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ